สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องฟลายแสงสั้น Channel นะคะ
ลงให้กองไฟก่อน
อ๋อนี่เรามาดูปูทองใบแล้วนะคะ
อ้าวตอนนี้ขึ้นขึ้นช้างได้เลยครับท่านที่จะนั่งหลังช้างก็มาเทียบ มาขึ้นที่ท่าเทียบได้เลยครับท่าเทียบขึ้นช้าง
ขบวนแรกเชือกแรกคือ้
ชางทยอยมารับเลยครับ คณะกฐินที่จะนั่งช้างขอเชิญ
แขกแขกแขกที่มางานนะคะช่วยถือถังช่วยถือเอ่อสังฆทานหน่อยค่ะ ถือสังฆทานแล้วก็ช่วยเดินขบวนด้วยนะคะ
เอาไม่กลางล่ะ เออมาซ้ำ
เอ่อ ขอโทษนะคะพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวเราไปดูซุปตาเรานะคะมาแล้วนะครับ ตาอ้วน โอ้ยพี่บัวนะครับเอาชุดใครมาใส่นะครับ เขินเขินอยู่นะ ได้ชุดผู้ใดมาใส่มาเขินจะสั่น
ไป บอกพ่อย
โอ้
ดู
ย
ดู smart เลยเห็นไหม
โอ้มันมันมันเหมือนเหมือนเหมือนอะไรไม่รู้เนี่ย
ไอ้คนถือเนี่ยไป บริวารกฐินเนี่ยสังฆทาน
บัวบานนะครับได้ชุดน้องพลอยมาใส่นะก็เลยจะดู
นำเลยอา
มาจากไหนกันคะ
เออที่เราตั้ง
สวัสดีครับ
แขกมาจากไหนคะ
แห่มาจากบ้านครับ
ยกไปนั่งสบายได้เลยเรียกว่าจะตามให้ตั้งอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นถืออะไรครับ
อ๋อแขกมาจากบ้าน โอ้เดี๋ยวขบวนเริ่มแล้วนะคะเราจะเริ่มไปแล้วนะคะ
เอาพี่น้องช่วยถือสังฆทานครับถือสังฆทานบริวารกฐิน
อันนี้จะให้บัวบานลากใช่ไหม
คนละชุดคนละชุดคนละชุดนะไปเพื่อถวาย นะ
บัวบาน
เที่ยว
ผ่านแม่บาก็เอาไปไว้ใช้ที่วัดด้วย
รถลากของบัวบานกันนะคะ
นะ ผ่านเปล่าเนี่ย
บัวบานจะรับน้ำหนักไหวหรือเปล่า
อันนี้ถือนะนี่บริวารครับเชิญครับเชิญครับ
มีทั้งข้าวสาร
ใส่รองเท้ามาเลยครับไม่เป็นไรครับตอนนี้ครับ มาช่วยรับ มาช่วยรับสังฆทานหน่อยครับถือสังฆทานแห่ไปในขบวนเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับพี่น้องลงมาจับจ่ายหมดเลย ถือสังฆทานคนละชิ้นคนละชุดคนละชุดคน
ไม่เข้าแล้วไม่เข้ารถแล้วนะ
ไกลอยู่นะเดินไกลอยู่อ่ะเอาเบาๆก็ได้อ่ะเอามือสู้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 กันเลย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 มือสู้
อ้าวต้องเจอควาญใหญ่นะ ตื่นเต้นนะครับบัวบานพอมาเจอ ช้างเยอะๆนะฮะ อ่าพี่บัวเอ้ยทำบุญนะครับวันนี้ได้มาลาก ฐินนะคะ
แต่พวกจุดช่วยกันได้เด้อมะนาวนางโต๊ะเด้อเป็นใจมาให้เอ๊ะเออนี่นี่จุดถอยกันนะเนาะน้ำมวยน้ำมวยจุดได้เลย
ช้างเยอะนะคะวันนี้
จุดได้เลยเย็บเจ้านะ
หลายสิบเชือกเลยนะคะ
เย็บเจ้านะมวยจุดกันได้เด้อนี่นมาสันใจ
โอ
เอ้
ฝั่งโน้นก็มีนะคะ
อ หอกมะนาวซาเจียงกันนั่งนี่ให้กับกันนั่งเอาน้ำมวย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  เอ๊ะกันน้ำมวย จุดเด้อจุดเด้อนมาสันใจกันจุดยืนเย็บเจ้านะเนี่ยจุดได้เลยเย็บเจ้านะ จุดกันในสังฆทานเนี่ย สังฆทานชุดสังฆทานชุด
เดี๋ยวเราจะพาไปดูขบวนหน้าแล้วกันนะคะ
ยูกยา รักษาโรค สังฆทาน พืชพวนเออ อืม อาชีพมันเอาก็ตาเจียงกับเบือนะ เออพอเราเจียงกับเบือนะกันไปกันกัน กันกันถ่ายรูปอัดอาไปเออนั่นแหละ อาถือสังฆทานบนหลังช้างถ่ายรูปไปด้วยโชฟี่ไปด้วยนะ เออเอา มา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 เข้ามาอีกอีกสิบคนถือไปเรื่อยๆเลย เออเออเออ
โอ้ ขบวนหน้านะคะ
เอาส่ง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 ต่อเอ๊ะเกี่ยวไว้ เออส่งต่อส่งต่อส่งต่อสนามประกาศเจียง หนูให้จัดการพื้นหนูให้จัดการพื้น
โอ้มีดรัมเมเยอร์ด้วยนะคะดูสิคะว่าใครเป็นดรัมเมเยอร์ โอ้น่าจะเป็นน้องบ่อพลอยนะคะ เป็นดรัมเมเยอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะดูน้องบ่อพลอยโชว์นะคะ เออ ซ้ายยกขวานะคะ
คนที่นั่งบนหลังช้างก็ถือสังฆทานนะจะได้ถ่ายรูปว่าเรามาร่วมทำบุญทอดกฐินนะเออ นะครับ นะ เฮ้ย ถือไว้เอา
น่ารักมากนะคะ พาไปดูขบวนหน้ายิ่งมันกว่านี้นะคะ เอ๊ะน่ารักนะเอ๊ะเอ้า เอ๊ะงอพลอยเก่งนั่นเลยนะ อ๋อ ร่องจุดเลยเด้อเนี่ย ชุดจะหล่นแล้วนะชุด อ่าเราจะให้ดูขบวนนะคะ
ท่านที่อยากขึ้นช้างอยากนั่งช้างก็นั่งได้นะครับ เออนั่งช้างก็ร่วม ทำบุญ กับช้างกับควานช้าง ตามกำลัง เออ จากนี้ไปหาวัดก็ไกลอยู่นะครับนั่งนานอยู่นั่งยาว นั่งช้างยาวยาวจากนี้ไปวัดนะครับ ช้างพร้อมแล้วเชิญขึ้นเลยครับเชิญเชิญ
อ๋อมีทั้งกันหาชาลีนะคะ
ให้คณะกฐินได้ขึ้นช้างขึ้นท่านก่อนนะครับ
เนี่ยวันนี้ก็จะได้ดูหลายๆช่องนะคะนี่นี่ก็ช่อง หนุ่มสุรินทร์นะคะ ช่องพลายแป๊บซี่ก็มีนะคะ
นั่งบนหลังช้างจากนี้ไปวัด ระยะทางก็พอสมควรนะครับ ช้างยังเหลือหลายเชือกเลยท่านใดอยากนั่งช้างขึ้นเลยครับ มาที่ท่าเทียบขึ้นช้างเลย ท่านที่อยากจะนั่งช้างก็มาที่ท่าเทียบนั่งเลยครับนั่งเลย
นี่ก็เหมือนเดิมเหมือนกันนะคะนี่
ขึ้นท่าเทียบเลยครับขึ้นท่าเทียบ
ฮะ
เชิญครับเชิญ
อันนี้ทองคำขวัญเมืองนะคะนี่เราก็มาเจอคู่แฝดนะคะ ทองคำทองเส้น
ไปอยู่บนท่าเทียบเลยครับขึ้นไปบนท่าเทียบเลยขึ้นช้าง
เนี่ยจบคลิปจ้ะ โอ้มาหลายๆเว้ย
ช้างเคลื่อนขบวนแล้วนะครับตอนนี้ยังเหลือหลายเชือกนู่น
โอ้ยบอกโอ้ยยังมาใส่
ด้านทิศตะวันออกยังเหลือเยอะเลย ด้านทิศตะวันตกก็ยังเหลือเยอะเลยช้างเป็นร้อยครับวันนี้
ใส่ใส่นี่เลยเดี๋ยวบอ อ่าบัวบานลากมาแล้วนะค โอ้วันนี้ เจ๊ก็มานะคะหนุ่มสุรินทร์มาไหมคะวันนี้
ไม่ได้มาค่ะ
ไม่ได้มานะคะ
ไม่มีควายพามา
อ้าวช้างรับด้วยครับรับด้วย
อ๋อพี่บัวมาแล้วนะคะพี่บัวพระเอกของเรานะคะ
รับ คณะกฐินด้วยครับ อาเจียงเกิดวงรับมานอนเจียงเนื้ออาเจียงนางเกิดวงหมุนอยู่เลย
อ๋อบุญหลายต้องมาช่วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นพี่บัวบานนะคะ
พี่บัวบานมาแล้วครับอ้าวคือได้ไปเป็นหมาน้ำเขา
อ่ารับต้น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 กฐินด้วยรับต้นกฐินด้วยอาเจียงเกิดวง อาเจียงเกิดวงรับต้นกฐินด้วย
โอ้เยอะมากนะคะช้างข้างหลังนี่
รับต้นกฐินด้วยอีกเชือกอีกเชือกมันยังมีอีกเชือก ยังมีอีกยังมีอีก
อืม
รับต้นกฐินด้วยพร้อมกับคน
ดูแฮมันหาเก้าสิบเก้าเชือกบอก
ประคอง
มาดิ
เอา
หลายเชือกหลายสิบเชือกเลยนะคะไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ไหวไหมดูสายไฟด้วยเด้อระวังสายไฟเกี่ยวสายไฟสายสื่อสารสายโทรศัพท์
น่าจะสี่สิบห้าสิบขึ้นนะคะ
เออท่านที่ถือร่มถือสับปะทนท่านที่ถือต้นเงินต้นต้นกฐินก็ระวังเกี่ยวสายไฟสายโทรศัพท์สายสื่อสาร
ช้างพลาย ช้างพัง เยอะมากนะคะข้างหลัง เราอาจจะให้ดูไม่ทั่วถึงนะคะว่าช้างเยอะเราก็ไม่กล้าเดินไปใกล้นะคะอันตรายนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าช้างแต่ละเชือกนิสัยยังไงนะคะ
อืม อ้าวขึ้นเลยขึ้นเลยยังมีอีกหลายเชือก
แต่ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะในช่องของเรานะคะ
เชือกงามๆนู่น แต่งองทรง
ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
ยังเหลือเยอะ
Subscribe นะคะกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ
ช้างเยอะกว่าคนเนอะนี่
หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ
เออ